สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะรวม สี่ เว็บไซต์นะครับผมที่รวมดาวน์โหลดรูปฟรีนะครับผมไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน สี่ เว็บที่ผมจะมาแนะนำนะครับดูนะครับเนี่ยครับ นี่ สี่ เว็บนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับใน สี่ เว็บนี้เขามีรูป หมวดหมู่ไหนมั่งประเภทไหนมั่งแล้วก็เหมาะกับงานประเภทไหนแต่ละเว็บนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Pixabay นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับนะผมลอง search เข้าไป นี่ครับขึ้นมาเลยแล้วกดเข้าไปเลยครับ เขาจะมีรูปหลายหมวดหมู่เตอร์อะไรแบบนี้ครับแบบเวกเตอร์และวิดีโออะไรพวกนี้เราสามารถค้นหาได้หมดเลย เนี่ยครับ เป็นรูปฟรีนะครับไม่ติดลิขสิทธิ์ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับเป็นรูปไม่ติดลิขสิทธิ์แต่ข้อห้ามของเขาคือห้ามนำรูปจาก Pixabay นะ Pixabay Pixabay นะครับผม ไปขายต่อนะครับหรือเอาไปทำเชิงธุรกิจแบบ ต้องเอารูปนี้ไปเป็นขายอ่าไปขายเว็บขายต่างๆนะครับเหมือนถ้าเราโหลดจากรูปพวกนี้ไปนะครับโหลดรูป จาก Pixabay ไปนะครับ อย่างเงี้ยแล้วเราเอาไปลงขายที่เว็บขายรูปภาพอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อห้ามของเขา ทุกเว็บเลยครับที่เขาแจกฟรีห้ามนำไปขายต่อแต่นำไปใช้งาน ด้านการศึกษาด้านอะไรก็ได้นะครับแต่ห้ามนำไปใช้ขายในเชิงพาณิชย์เด็ดขาด นะครับเขามีข้อห้ามตรงนี้อยู่แล้วก็ลองมาดูภาพประกอบตรงนี้ก็มีครับเนี่ยครับเป็นภาพเวกเตอร์นะครับ นี่ภาพเวกเตอร์เดี๋ยวคลิกแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ มีหมดเลยครับเราก็ search หาข้อมูลได้เลยตรงนี้มีวิดีโอด้วยนะครับตรงนี้ เนี่ยครับ เป็นวิดีโอ อ่าอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่ผมมาแนะนำนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกลับก่อนคราวนี้ผมมีอีกหนึ่งเว็บไซต์ครับเป็น อ่า Flaticon นะครับผม flaticon dot com กด enter อ่าเราเข้าไปเลย นี่ครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับไอคอนนะครับถ้าคุณผู้ชม จะมาดาวน์โหลดไอคอนนะครับผมแนะนำเลยเลย Flaticon นะครับตรงนี้ เนี่ยครับมีเต็มเลยนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้สองนามสกุลไฟล์นะครับ เอส วี จี กับ พี เอ็น จี นะครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย อ่าเขาจะมีให้เราแบบพรีเมียมดาวน์โหลดกับฟรีนะครับเราไม่เราไม่ต้องการเสียตังค์อยู่แล้วเนาะกดฟรีได้เลย อ่ะดูซ้ายมือนะครับนี่เด้งมาแล้วเรียบร้อย โอเคนะครับ ถ้าเราอยากดาวน์โหลดนะครับ ก็เพียงแค่นี้เอง เราก็จะได้ไอคอนมาแล้ว นะครับ อันนี้เป็นเว็บ เกี่ยวกับด้านไอคอนทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าใครต้องการจะเปลี่ยนไอคอนอะไรต่างๆ หรือสนใจไอคอนนะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีเห็นไหมครับ เยอะไปหมดเลย นะครับ ลองมาเลือกดูกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งเป็นทางเลือกนะครับ ที่ทาง เอ็น เอ็น สอนคอมพิวเตอร์มาแนะนำกัน อ่ะ อีกเว็บไซต์หนึ่งครับ Freepik นะครับผม เดี๋ยวผมออกก่อน อ่ะ โอเค Enter อ่ะ เข้าไปดูครับ อ่า นี่เป็นกราฟิกนะครับ นะครับผม เว็บนี้ก็สวยนะครับ ผมก็มาโหลดในเว็บนี้เหมือนกัน เป็นเว็บโหลดฟรีด้วยเนาะ เนี่ย กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้มีหมดเลยนะครับ มีทุกประเภท อ่ะ มาดู photo กันบ้าง อันนี้เป็นเวกเตอร์ อันนี้ photo ครับ เป็นรูปภาพเลย นี่เขามีหมวดหมู่ด้วยเนาะ นี่ stone ดิส เนี่ยครับ มีให้เลือกหมดเลย Popular Photo ก็มีนะครับ ตรงนี้ อันนี้ Top Photo Search นะครับ ก็คือการค้นหานะครับของเว็บนะครับ เป็นสูงสุดนะครับ อันนี้เป็น background ภาพพื้นหลัง นี่ภาพพื้นหลังนะครับ ฟรีหมดเลยนะครับ พวกนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีเลยเนี่ยครับ เห็นไหม อันนี้เป็นพรีเมียมนะครับ อันนี้เราสามารถคลิกขวาแล้วก็เซฟได้เลยตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็กดดาวน์โหลด เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นเขาแนะนำให้เรากด อ่า พรีเมียมนะครับ เขาจะ unlock นะครับ จะปลดล็อกไฟล์นะครับ เซฟในพรีเมียมของคุณนะครับ ในการ subscription นะครับ ตรงนี้ ถ้าคุณต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปสมัครสมาชิก แล้วก็จ่ายตังค์เขาแค่นั้น แต่ผมว่าฟรีก็เหลือเฟือแล้วเนาะนะครับ รูปภาพสวยๆทางนั้นนะครับ เนี่ยครับ เป็น background เห็นไหม เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ พวกนี้ เนี่ยครับ เซฟเลย เป็นรูปฟรีทั้งนั้นแหละครับ เว็บ Freepik เนี่ยครับ เขาแจกฟรี เราก็มาใช้บริการเขาได้นะ ถ้าอยากเสียตังค์เราก็อยากให้ดีนิดหนึ่งก็เสียตังค์นิดหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เป็นฟรีก็สามารถโหลดได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมขอออกก่อน โอเค มาหน้า Google ต่อนะครับ แล้วก็มาอีกเว็บนึงครับ Pexels นะครับผม อันนี้ถ้าผมอ่าน ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ pexels dot com นะครับ กดว่าง แล้วก็มานี่ เห็นไหม Free Stock Photo Pexels เห็นไหม เขาเขียนว่าฟรี กดเลยเข้าไปเลย ไม่รอช้านะครับ คำว่าฟรีนี่เข้าแน่นอน อ่ะ แล้วก็ ไปค้นหาได้เลยนะครับ ตรงนี้ เราก็อยากได้ประเภทไหน อยากได้ background stock photo หรือเป็นเวกเตอร์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ได้หมดเลย สามารถอัปโหลดได้นะเนี่ย เนี่ย แต่เราก็ต้องสมัครสมาชิกเขาก่อนนะครับ ตรงนี้ อ่ะ นี่คือหมวดหมู่นะครับผม อันนี้คือ free stock photo นะครับ นี่คือรูปฟรีที่เขาแจก นี่ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่ Discover นี่ เลือกได้เลย ลองเลือกดูครับ เลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นอีกเว็บที่น่าสนใจเลยทีเดียว อันนี้วิดีโอนะครับนี่ มาดูวิดีโอกัน ก็ฟรีดาวน์โหลดตรงนี้ก็กดได้เลยนะครับ ถ้าเราจะดาวน์โหลด เยอะครับ เยอะเยอะ อันนี้เยอะจริง ลองมาเลือกกันได้เลยนะครับ วันนี้เป็นวิดีโอที่แบบ เอาไปใช้กับงานได้เลยนะครับ ถือว่า ถือว่าโอเคเลย อันนี้ นี่ เดี๋ยวเขามีให้เลือกนะ เห็นไหม สามารถเลือกได้ตรงนี้ เอช ดี ก็ได้นะ Original นะครับ Original ตรงนี้ ก็กดฟรีได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ สี่ เว็บไซต์นะครับ ในการดาวน์โหลดรูปกับไอคอนฟรีนะครับผม ผมก็หวังว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานะครับ มีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยครับ สี่ เว็บไซต์นี้นะครับ รับรองว่าเป็นเว็บที่ดาวน์โหลดรูปภาพได้ฟรีแน่นอน แต่เขาก็จะมี อ่า เป็นแบบพรีเมียมนะครับ ผมแบบเป็นสมาชิกแล้วก็เสียตังค์อันนั้นจะ unlock เหมือน unlimit นะครับ โหลดรูปอะไรก็โหลดไปเลยนะครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน เขาจะมีให้เลือก แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้รูปไม่เยอะมากเนาะ ก็มาหารูปในนี้นะครับ ก็จะมีรูปเยอะแยะเลยนะครับ แบบฟรีๆก็น่าจะพอแล้วนะครับ สำหรับผมก็ใช้แค่สี่เว็บไซต์นี้นะครับ ถ้าไอคอนผมก็ไป Fetch อ่า Flaticon นะครับ หรือ Flaticon เนี่ยแหละครับ ไม่รู้ผมอ่านผิดหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยครับ อันนี้ถ้าใครเน้นไอคอนนะครับ มาที่เว็บไซต์อันนี้เลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนอีกสามเว็บที่เหลือก็เป็นรูปภาพนะครับ ผมก็ลองหาหมวดหมู่ที่คุณผู้ชมต้องการ แล้วก็ลองดาวน์โหลดกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสี่เว็บไซต์ที่ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel มาแนะนำกันให้รู้จักนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์คุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวันนี้ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ